แต่ว่าอันนี้มัน
มันรับไม่ได้จริงนะ
ไม่ได้แคลรี่
คือตาเขาเป็นญาติ
แคลรี่ช่างมันจ่ายไป
คือหน้าที่แหละครับเหมือน
บี้เอาตังค์ให้ทองฮะ
ไม่คุยแล้วทืบเลยใช่ไหม
เออ
เอา
สวยไอ้เจ้าทองโดน
ท้องพี่ไม่อะไรเลยเว้ยแต่5 ทีก็คือ5 ทีไม่น้อง
กูชอบอ่ะ ขี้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 
งานใส่ไฟในงานถนัดผมบอกให้
เร็วเร็ว
ถึงแม้พี่บิลลี่ไม่อยู่ผมก็ใส่เอง
เออเร็ว ก็เร็ว ไหนอะแลนไหนอะดูดิเขาเห็นเป็นอะไรเอา
แลนแดงหรือเปล่าเขาบอกแลนแดงหรือเปล่า
ได้ครับ
เขาอยู่กันกี่คนคะ
5 ทีนะเว้ยเองบอก5 ทีไม่ใช่หรอนี่10แล้ว จริง
เสียเวลาทำมาหากิน
โอเคค่ะกำลังไป
เขาไม่ให้เกียรติเลยนะเว้ยคำพูดไม่รักษา
เออไปเถอะเขาไม่อยู่แล้ว ไอ้นี่ก็บัฟจังเลยเออ
เนี่ย แล้วไม่ได้บัฟเลย นี่แหละได้เวลาขอเฉิดฉายหน่อย ไอ้ที่แซมซึมโกเลยว่ะพี่
นั่นดิ
เออให้เวลามัน
น่าจะงอนจริง เชี่ยเราใส่ชุดแกงมึงคิดดูก็ใส่ชุดแกง กูไม่อยากรีเรื่องแต่ใส่ชุดแกง
ไม่
เก็บกับดีก็ได้มานี่ป่ะไม่หรอกไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เฮ้ยเข้าไปดีเข้าไปดี
ครับตรงไหนตรงไหนนักข่าวจะไปสัมภาษณ์
สุดท้ายถ้าจะเล่นมันก็ต้องเล่น
ตาน้องว่า18คนเงิน50,000น้องสลับน้อง
โอ้ไม่ได้ส่งเลยเนี่ย ใช่ไหมอ่ะตาไม่ได้ฟาร์มส่งเลย
จริงนะเช็คอันนี้เช็คแบบว่าไม่นี่เลยนะตอนแรกอะเช็คกะว่าจะไม่เอาอะไรจากพวกน้าด้วยซ้ำแต่ว่าคือคราวนี้มัน ด้วยความที่ เช็คก็รู้แหละว่าน้าก็อยู่มันก็อยู่แบบเช็คนี่แหละอยู่กันแบบครอบครัวใช่ไหมมันก็จะแบบมีบางเรื่องที่มันแบบ ทำให้คนแบบว่าเป็นแบบนี้แต่ว่า คือเช็คพูดอะไรไม่ได้เว้ยนะ50,000ก็คือ50,000เนี่ย
คือผมตื้นสุดๆเลยตอนนี้
ใช่ครับ
พอรู้ว่าเป็นตาคือผมก็ช็อกเหมือนกัน
เอาหน้าช่วยหน่อย
ไม่ได้จริงครับนะ
ไม่
50,000สำหรับทองทองว่านิดเดียวนะครับตาเราฟาร์มรอบเดียวเราก็ได้แล้วครับ
120 โล
เข้าใจอยู่
นึกออกไหมครับตา ทองก็ไม่อยากตอนแรกทองก็ไม่อยากแล้วหรอกครับแต่ว่าพี่ชมพูเขาขึ้นเสียงจริงไหมฮะน้องไม่อยากอะไรละ ไม่ใช่พี่หัวพี่ผู้หญิง
พี่รับปะนี่คุยกันนั้นนะพี่รับปะใช่ไหม
น้องไม่รู้จักครับพี่ผู้หญิงคนนั้น
พี่รับ
นั่นแหละครับ
เขาบอกว่าไง
ทองก็เหมือนที่น้องบอกเมื่อกี้ที่ทองคุยก็ตอนแรกคุยดีๆแต่ว่าอ้าวแล้วทำไมต้องให้50,000ล่ะคะใช่ไหมล่ะครับ ใช่ถูกไหม
ไม่คือจังหวะนั้นคือเขาอย่างที่ว่าเราเข้าใจผิดกันคือทางนั้นก็ควักมาใช่ไหมด้วยความเขาตกใจน้องเขาตกใจด้วยอันเนี้ยตาขอโทษด้วย เข้าใจปะ
ใช่ครับ ทองอ่ะไม่ได้โกรธอะไรตาหรอกครับคนที่ต้องควรอ่ะคือพี่ชายเจ้าทองมากกว่าครับทองไม่ได้โกรธหรือเคืองอะไรตาหรอกครับ
นี่ไงอยู่นี่ไง
แต่คนเรื่องของเรื่องอ่ะมันเป็นที่พี่ชายเจ้าทองไงครับ
คนไหน
นี่ไงที่ตาไปปล้นพี่ชาย
เฮ้ยไอเวมา
ให้เขามาคุยกับตาใกล้กันก็ได้ไม่มีหรอก
ได้ครับได้ ค่ะ
พี่โทน
พี่โทนมานี่หน่อยพี่ ไม่ใช่พี่โทนพี่เหลาด้วยพี่เหลาด้วย พี่เหลามานี่หน่อย
อุ้มน้องเดี๋ยวน้องเดินเอง
โอ้โห มารอ
เนี่ยถามเหล่าใช่ไหมเหล่าเรียกเท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ
เหล่าเรียกเท่าไหร่
ผมเรียก50,000ครับ
ขอ30,000ได้ไหม
เอาจริงๆผมลดไม่ได้ไม่ให้
ลดให้หน่อยนะ
ครับ อันนี้ผมมองว่า50,000
แลกกับการที่เฝ้าศพพวกเฝ้าศพไม่ปล้นเนี่ย
ไม่อันนั้นเจ้าทองไม่ต้องทำก็ได้ครับตามันไม่เป็นไรหรอกครับมันเกินไปใช่ครับใช่
เฮ้ยไอ้ตัน
ผมมองว่ามันห้ามกันไม่ได้ครับเรื่องพวกนี้ซึ่งการเรียก50,000
พี่ไปเรียน
ผมมองว่ามันไม่ได้สูงเกินแล้วมันก็ไม่ได้ต่ำเกินไปผมว่ามองมาว่ามันกำลังดี ถูกไหมแล้วเรา
ไม่เรียกมากกว่านี้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแค่
50,000
ใช่ครับ
50,000ก็ได้
ก็คือเหมือนเดิมทุกอย่าง
จะตีกันได้แต่นึกถึงปืนนะครับมีปืนขายนะครับ
แป๊บหนึ่งตันต้องถ่ายตรง
มีเซลล์เฉยเลยวะ
ครับผม
รูบี้ไปกดตังมา50,000ให้ทองหยิบมาให้ใคร
ให้ทองหยิบเลยครับ
หยิบเป่าอะไรหยิบ
ทองหยิบรับเงินเลย
ไอ้นี่ใคร
รับเงินเลย
เอาพี่ไว้ที่พี่เลย
ไม่ครับไม่ครับเอาเงินเข้าแกงครับเอาเลย
ถ้าไม่มีใครรับผมรับนะ
นั่นแหละครับตาปุ๊บ
เห็นอะไรวะเนี่ย
และเคารพตาม
โคตรปวด
เพราะเจ้าทองที่เหมือนน้องเหมือนที่น้องพี่ดีบอกนะครับน้องกับพี่ดีมันก็เคารพกันอยู่แล้วเพราะตาก็เป็นแม่ของเอาเป็นพ่อของเจ้าทองอยู่แล้ว
สมก็เป็นน้องรักจริงๆ
พ่อของแม่เจ้าทอง
พ่อของแม่
นั่นแหละฮะตองก็ให้เกียรติตาเสมอนะครับแต่ว่ามันแค่แบบว่าคือเหมือนแค่คนบางคนอะไรประมาณนี้ดีกว่าช่วงอารมณ์ตอนนั้นด้วยมั้งครับเจ้าทองมองว่านั่นแหละครับ
ขึ้นมาคุยข้างบนก็ได้ไม่อยู่ล่างหรอ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
คือมันเป็นอย่างนี้ครับตาคือด้วยความที่ว่าคือถ้าถามว่าพวกดีอยากเล่นไหมอยากเล่นครับแต่ไม่ได้อยากเล่นกับตาด้วยความที่ว่าพวกผม มันมีของมันมีสิ่งที่ต้องเคลียร์ครับ
ใช่ครับคือตอนนี้เจ้าทองเตรียมเพื่อที่มันมีอยู่แล้วครับที่จะเตรียมเพื่อที่จะเล่นหรือว่าทำอะไรสักอย่างนึงแต่ว่ามันน้องก็ไม่อยากให้ตามถึงแบบว่าเราต้องมาแตกหักกันหรือว่าตีกันแบบข้างๆนึงนอกจากไว้อนาคตหรือว่าเราถึงจะขั้นถึงขนาดนั้นก็ได้ครับตานั่นแหละ
คือมันด้วยความที่ว่า คือมันเรื่องแค่นี้ครับตามัน
จริงๆทองก็ไม่อยากเรียกหรือว่าไม่อยากอะไรเลยหรอกครับตาน้องอยากคุยมาคุยดีต่างหากตอนแรก
เอ้ยทองถ้าเกิดไม่อยากเรียกก็ต้องลดให้ตาแล้ว
ไม่แต่ว่าอันนี้มัน
ลดไม่ได้จริงนะ
ไม่ได้แค่
คือตาเขาเป็นญาติเจ้าทองก็จริงแต่ว่าหน้าที่คือหน้าที่แหละครับเหมือน
บี้เอาตังค์ให้ทองฮะทองเป่าเบอร์อะไร
น้องกระเป๋าเบอร์10ครับเบอร์10ครับ
นู่นครับไปตามหัวแดงมาหัวแดงเหมือนกันเลย
เจอดิไอ้ควินมายืน
ไอสปีดคีแอค
พี่มัง
ไอ้เท้า
ว่าไงเนาะ เดี๋ยวนี้พี่มังน่ารักขึ้นนะ
ทำไมอะใครเรียกผมวะน่ารักขึ้นไงวะ
น่ารักขึ้นเยอะเลย
ใช่เหรอมองผิดแล้วเปล่า
ฮะ
มึงอยู่ข้างหลังมึงนะ
ไอ้เหี้ยนี่ทำทรงล่อสาวแล้วชมเขาไอ้เหี้ย
สมควรแล้วที่ไม่เอา
แฟนหนึ่งกิ๊กอีก10ไอ้เหี้ยเหลือจะเชื่อ
กูจะหายเครียดอยู่แล้ว
พูดแล้วนะไอเรื่องพูดอะไรกูแบบนั้น เรื่องไม่โอเคกูไม่โอเค
เจรับเรียกผมเหรอ
ใครมาจบกูตัวนี้
อย่างฉลาด
ทอง
ครับ
มีอะไรจะบอก แก๊งเรามีทุกอย่างเว้ยขายแค่ปืนเว้ย
ครับได้
ราคากันเองครับ
ราคาไงครับราคาไงครับราคาไง
ครับ
ราคาคุยกันได้นะ
ผ่อนได้นะผมบอกไว้ก่อน
นะครับผ่อนได้ด้วย
นั่นแหละครับตาเหมือนที่ทองบอกเราเหมือนสมมติว่าเราเจอคนแบบนี้ทองอยากให้แบบว่าเหมือนสมมติว่าเรารู้จักกันแบบนี้รักษาน้ำใจคือแบบว่าไม่ต้องลองจุ่มดูเนาะได้ครับเราแบบว่าเจอคนหรือว่าเพื่อนรู้จักหรือคนรู้จักแบบนี้ลองเราลองแบบว่าจับมือกันแล้วเดี๋ยวไปพาไปส่งหรือว่ารอให้หมอมาไม่ต้องแค่ไปจุ่มเขาแบบนี้ครับนั่นแหละแต่คือการจุ่มเหมือนที่ทองบอกนั่นแหละครับว่ามันต้องคิดแล้วว่าเราต้องพร้อมที่จะจุ่มไปสมมติว่าเราจุ่มแก๊งใหญ่สักทีแบบนี้ครับนั่นแหละมันก็ต้องพร้อมนิดนึง นะครับเจ้าทองก็ไม่มีอะไร นะครับตา
โอเค
ครับ
ย้ายทำงานเลยปะ
โอเคครับตา
น่าจะช่วยขอคุยด้วยหน่อย
มันดิ
ขอโทษพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ
พี่ยูกิไปซื้อข้าวแล้วตุ้ย
จบแล้วอีวินนี่ควายมาช้านะมึง
แล้วไปหลอมก่อนดีกว่า
ปืนอ่ะ
ไม่สั่ง
เฮ้ยมี
ถ้าแบบตีแล้วอ่ะ มันจะแพงเอาแบบไม่ตีก็ได้นะตัวละ5,000
ใครอ่ะ
โชมขึ้นมาดิพี่
ไม่รู้ดิ
น้อง
ไงพี่ซัน
พี่ว่าถ้าเราถือปืนมันจะเท่กว่านี้เว้ย
เออเนี่ยแบบเนี้ย
ยิงไม่ค่อยถนัดด้วยดิช่วงเนี้ย
ใช่เหรอ
ไป
เอาเฮ้ย
กลับถิ่นนะครับ
กลับถิ่นเราดีกว่า